สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจากช่อง hahel แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachEternalSoul เช่นเคยนะ แล้ววันนี้เราจะมาทำการรีวิวเป็น ฮอลโลว์ อิจิโกะ กัน เป็นตัวละคร ยู อาร์ ระดับ God Tier นะที่ติด meta จนถึงปัจจุบันของเซิร์ฟนอกเลยนะตั้งแต่เข้าไป เออเขาจัดไปอยู่ในระดับ God Tier เลยตัวนี้ ถือเป็นตัวละครที่เก่งครบเครื่องนะ แล้วก็น่าเล่นมากๆ ส่วนตัวก็ชอบนะ เพราะว่ามันก็เป็นพระเอกด้วยนะ เออ แล้วร่างมันก็ค่อนข้างเท่ดีนะสำหรับร่างนี้นะ เท่กว่าร่างปกติที่เป็นบังไคแล้วกันนะสำหรับผมนะ เออ ผมชอบแบบธีมที่เป็นแบบพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้มากกว่า ผมว่ามันเท่กว่าพวกที่แบบเป็นมนุษย์นะ ดูดิ ถ้าเป็นแบบเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นมนุษย์ธรรมดาก็แบบ เนี่ย มันดูแบบเฉยๆ นิ่มๆอ่ะ แต่ถ้าอย่างเป็นอย่างตัวโกงอะไรเงี้ย มันดูแบบนะ มันดูเป็นมีอะไรมากกว่า เราเป็นสายสัตว์ประหลาดอยู่แล้วนะเรา มา เดี๋ยวนี้เราจะมาทำการรีวิวเป็น ฮอลโลว์ อิจิโกะ กัน ฮอลโลว์ อิจิโกะ เป็นตัวละครสายมังกรฟ้านะ ความชำนาญเป็นสาย carry สายทักษะนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill แรก skill แรกฟันซ้ำอย่างโหด อันนี้ก็คือสร้างความเสียหายเดี่ยวใส่ศัตรู ถ้าติด skill ย่อยก็คือ จะทำให้ศัตรูติดเลือดไหลต่อเนื่องสองรอบ มีผลโดนตัดสิน ก็คือยิ่งศัตรูเหลือ ยิ่งจำนวนคนในสนามเหลือน้อย ยิ่งตีแรงนะสำหรับการตีปกติ แล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลด fury คู่ต่อสู้ สองร้อย เอ้ยไม่ใช่สองร้อยสิ เออ สองร้อย แต้ม เออ ถูกละ สองร้อย แต้มนะ อันนี้ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างดีเลย ต่อไปจะเป็น skill ulti เซโร่ ไม่รู้นะว่าอันนี้มันเขียนซีโร่นะ แต่ในการ์ตูนในเมะอย่างเงี้ยมันจะอ่านว่าเซโร่เซโร่นะ ผมก็ไม่รู้หน้าไหนมันถูก อันนี้ก็คือสร้างความเสียหายใส่ศัตรูหนึ่งแถว อ่า หลังล้างค่า buff ทั้งหมดของศัตรูหนึ่งแถวแล้วสร้าง ก็แปลว่าสร้าง damage ใส่ศัตรูหนึ่งแถว แล้วก็ล้าง buff ทั้งหมดของศัตรูในแถวนั้นนะ แล้วก็ขโมยอัตราลด damage และอัตรา damage ของเป้าหมาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบ เสริมผลมือเก๋าให้กับตัวเองหลังปลุกตื่นอาวุธ เสริมผลกระหน่ำให้กับ skill นี้ มันไม่ได้บอกนะว่า หลังจากปลุกตื่นแล้วมันจะเพิ่ม damage นะ แต่ปกติแล้วมันก็น่าจะเพิ่มอยู่แล้วนะ มือเก๋าก็คือ หลังจากใช้ skill ครั้งนี้ไปแล้ว skill ครั้งต่อ เขาเรียกอะไรนะ เพิ่มโอกาสที่ครั้งต่อไป skill ย่อยของตัวเองจะทำงานเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือหลังจากใช้ skill ulti เซโร่ไปแล้ว การตีปกติของเราจะติด skill ย่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ถือเป็นข้อดีสำหรับ เอ่อ ฮอลโลอิจิโกะนะ อันนี้ถือว่าดีมาก แต่นี่มันเขียนเป็นแค่อิจิโกะนะ มันน่าจะเขียนว่าฮอลโลอิจิโกะหรืออะไรพวกนี้ อย่างนี้ก็เนลร่างปลดปล่อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะชื่อมันน่าจะซ้ำนะ อันนี้เนเรียลธรรมดา อันนี้มันก็เขียนว่าเนเรียลธรรมดา มันน่าจะมีแบบชื่อแบบดีๆกว่านี้หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย ช่างมันเถอะ ต่อไปเป็น skill passive สามดาวคือการเพิ่ม Attack ให้กับตัวเองแค่นั้นเลย ต่อไปเป็น passive หลักคุ้มข้าง เมื่อเอ่ออิจิโกะ คุโรสกิอิจิโกะโจมตีศัตรูที่ เอช พี ต่ำกว่าตัวเองจะเพิ่มอัตรา damage สามเปอร์เซ็นต์ นี่คือของเลเวลศูนย์นะ เออ damage จะแรงขึ้นอีกถ้าตีศัตรูที่เลือดต่ำกว่าตัวเอง แล้วก็ถ้าโจมตีศัตรูที่เลือด มากกว่าตัวเองจะฟื้นฟู เอช พี เท่ากับเปอร์เซ็นต์ Attack ในครั้งนี้ ฝ่ายเราทุกการมียานมังกรหนึ่งอัน เพิ่ม damage ให้กับตัวอิจิโกะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ buff นี้ก็ไม่ไม่น่าจะสามารถลบล้างได้นะ เหมือนกับตัวอื่นๆ ก็เป็นตัวละครที่ผมว่ามันเป็นตัวที่ตีแรงมากๆ เออ เป็นตัวที่ตีแรงมากๆ ลบ buff อีก ขโมยอัตราลด damage ขโมยอัตรา damage คู่ต่อสู้มาอีกนะ ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบ นะ ต้องบอกว่าสุดอะเออ มันเป็นตัวระดับ god tier อยู่แล้วเนาะ ก็เป็นตัวละครที่ชอบอยู่เหมือนกัน ก็ถ้าเข้ามาก็อาจจะจัดห้าดาวนะ เนี่ย อุนคิออร่า อิจิโกะ เนล อย่างเงี้ย เนล เดี๋ยวต้องไปศึกษาดูอีกทีหนึ่งนะ แต่ก็เขาว่ามันก็เป็น god tier เหมือนกันเนาะ มันจะมีเนี่ย อุนคิออร่า อิจิโกะ แล้วก็เนลนะ ที่เป็นระดับ god tier สามตัวเนี้ยผมก็อาจจะจัดสักห้าดาวนะ ส่วนกิมจอก็อาจจะจัดสักสี่ดาว หรืออะไรประมาณนี้นะ อาจจะเอาเข้ามาทีมแบบ อาจจะไม่ได้ปั้นแบบจริงจังเท่าไอ้สามตัวนี้นะ เพราะว่ากิมจอเขาจัดเป็นอยู่ใน tier แค่ meta นะ ส่วนสามตัวเนี้ยมันจัดอยู่ใน god tier เพราะฉะนั้นแล้วมันน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะ แต่ถ้ามันเข้ามาจริงๆเราก็ต้องไปลองดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูที่เขาเรียกอะไรนะ พันธนาการของตัวมันเอง ไม่ใช่ดิ เออ พันธนาการอยู่นี่ป่ะ เดี๋ยวดูข้อมูลก่อนแล้วกัน ข้อมูลเป็น Fury Hollow Field มันอ่านว่าอะไรเนี่ย ตัวเล็กกระจิตริด อันนี้เป็นหมวกอิจิโกะเป็นอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรามาดูที่พันธนาการ พันธนาการแรก ศึกล้านนอเช่ นี่จะเป็นอุคิออร่าร่างแรกกับร่างปลดปล่อย แล้วก็เป็นตัวอิจิโกะร่าง Hollow ตัวมันเอง ส่วนอันนี้เป็นคุโรสกิอิจิโกะ อันสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็น เอ่อ ซันเงสึหนุ่มนะ อืม ถ้าไม่ซันเงสึหนุ่มก็น่าจะเป็น เอ่อ แต่ชื่อมันเป็นคุโรคุโรสกิอิจิโกะ อาจจะเป็นร่าง เขาเรียกอะไร ร่างที่สู้กับไอเซนตอนสุดท้ายนะ ร่างที่แบบฝึกเข้าขั้นไอ้นั่นแล้วอ่ะ เออ นั่นแหละ ได้ไปร่างนั่นแหละ ไม่รู้เขาจำไม่ได้แล้วว่าเรียก เรียกว่าร่างอะไรนะ สุดท้ายก็จะเป็นเนี่ย ศึก เอ่อ ศึกสุดท้ายที่มันไปสู้กันข้างบน บนร้านนอเช่นะ มีอิชิดะ เอ่อ อิโนเอะ มีอุคิออร่าร่างปลดดาบ แล้วก็มีฮอลโลอิจิโกะตัวนี้เองนะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิว skill กันไป test skill กันดีกว่า มา มาดูกันเถอะ มาดูกันเถอะ มา มา เริ่มที่ ulti ก่อนเลย เพราะตัวนี้มันเป็นสายมังกรนะ มันสามารถ ulti ได้อยู่แล้ว แต่ว่าจะยังไม่ได้ให้ดูยานมังกรนะว่ามีเอฟเฟกต์เพิ่มอะไรนะ เดี๋ยวไปดูกันทีหลัง มา เริ่มที่ ulti ก่อนเลย นี่ เซโร่ อ้าว ตูม ถือเป็น skill ที่แรงนะ เท่ด้วย มาดูการตีปกติกัน ตี ตี ตีไป ไหนมันบอกเสริมผลเสริมผลมือเก่าวะ ปาบปาบปาบ มาเดี๋ยวตีไปก่อนเราจะได้ skill ย่อยละ ยิงเข้าไปตูม น่าจะตายนะมันน่าจะไม่มีเอฟเฟกต์ขึ้นแต่ว่ามันจะน่าจะมีเขียนว่า โดนตัดสินอยู่ นี่ไงโดนตัดสินอ่ะแล้วก็เมื่อกี้เขียนว่า fury ลดกับเลือดไหลนะก็คืออย่างที่บอกเป็น skill ย่อยนี่ตีไปปับปับปับนี่มีเลือดไหลมีลด fury มีอะไรต่ออะไร เป็นตัวละครที่นั่นแหละถือว่าดีเป็นตัวละครที่ดีเดียวเรื่องเลยแหละเดี๋ยวเรามาดูที่ยานของ ฮอลโลอิจิโกะก่อน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันเป็นยานมังกรใช่ไหมยานมังกรปกติก็สองอันเหมือนเดิม ได้เอฟเฟกต์อันนี้ถือนับเป็นหนึ่งอันส่วนต่อไปอันที่สองก็จะมีฮอลโลอิจิโกะแล้วก็มีเป็นคาเซชินิเป็นตัวละครเอ่อเขาเรียกอะไรเวอร์ชันสองนี่ โซเดโนะชิรายุกิเป็นพวกสมิงดาบแล้วตอนนี้ ต่อไปในอนาคตก็น่าจะมีแบบพวกเซมบงซากุระมีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเยอะแยะเลยนะตัวละครมีอีกเยอะมาก มาดูที่อันแรกก่อนเลยก็คือต้องใช้เป็นฮอลโลอิจิโกะแล้วก็สายเสือสายหงสายเต่าอย่างละหนึ่งตัว ทำให้สองรอบสองรอบเอ่อสองรอบแรก damage ที่เราจะได้รับลดลง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับเอฟเฟกต์แรกอันนี้ต่อไปเป็นเอฟเฟกต์ที่สองก็คือต้องมีฮอลโลอิจิโกะมีสายเสือสายเต่าสายมังกรสายหงอีกอย่างละหนึ่งตัวนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสาม สี่อ่าสาม สี่ ห้าตัว เราก็จะมียานมังกรสองตัวแล้วถ้าเราอยากเล่นเป็น damage แรงๆแล้วก็ใส่ยานเสืออีกตัวหนึ่งมันก็จะครบ นี่ได้พอดี เอฟเฟกต์อันที่สองก็คือสองรอบแรก damage ที่เราได้รับลดลง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage skill ย่อยเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างของฮอลโลอิจิโกะมันจะมีดวลตัดสินด้วยใช่ไหมยิ่งยิ่งน้อย ยิ่งมีจำนวนคนเหลือน้อยยิ่งตีแรงบวกกับ skill นี้เข้าไปอีกยิ่งแรงเข้าไปอีกนะสำหรับตัวนี้ตัวอื่นก็นั่นแหละแล้วแต่ตัวละครที่เราใส่นะอาจจะสายเต่าอาจจะเอาใส่เป็น เอ่ออุนคิโอล่าก็ได้นะสายเสืออาจจะเอาใส่เป็นกิมจอสายนกอาจจะเอาเป็น เอ่อสายนกสายนกเอาเป็นเนลเออสายมังกรอีกตัวหนึ่งก็ นั่นแหละแล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะว่าจะเอาอะไรใส่นะชอบตัวไหนก็ตัวนั้นใส่เดี๋ยวเรามาดูที่อันบนสุดกันสาย ยานอันที่ยังไม่เข้านะก็จะมีเป็นซันเงสึตอนหนุ่มนะอันนี้นี่ ก็เป็นซันเงสึมียานอ่ามีตัวเสือตัวหงตัวเต่าอีกอย่างละหนึ่งอันเอฟเฟกต์แรกเหมือนกัน damage ที่ได้รับลดลง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ที่สองอันนี้ก็จะเป็นตัวละครเหมือนกันนะแค่เปลี่ยนเอาฮอลโลอิจิโกะเป็นซันเงสึหนุ่มอันนี้ก็คืออัตรา damage บวก หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากตอนแรกเป็น skill ย่อยใช่ไหมอันนี้ก็จะทำให้อัตรา damage บวก หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ ulti ทำให้การโจมตีทุกอย่างเราแรงขึ้นไปอีก หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเอ่อไอ้พวกนี้เรายังไม่ได้ดูใช่ไหมเดี๋ยวเราให้ดูในรอบนี้เลยแล้วกันนะอันนี้จะเป็นฮาริเบลนะเป็นเอสปาด้าลำดับที่สาม สองรอบแรก damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แต่ละรอบ Final Damage บวก สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุดห้าชั้นแต่ละรอบก็แปลว่า อ่าถ้าเราถ้าเราอยู่จนถึง turn ที่ห้ามันก็จะได้เอฟเฟกต์นี้สูงสุดนะ Final Damage ไอ้ Final Damage อันนี้น่าจะหักเกราะนะ น่าจะเป็นแบบเหมือน True Damage อะเข้า Damage โดยตรงนะ นี่จะเป็นอันนี้ก็ถือว่า เนี่ยเนี่ยมันน่าจะเขียนอย่างเงี้ย Haribel Resurrection อย่างไอ้พวก Neo ก็น่าจะเขียนว่า Nerial Resurrection Ulquiorra Resurrection อะไรอย่างเงี้ย น่าจะน่าจะ work กว่านะ หรือว่ามัน หรือว่ามันปลดปล่อยดาบกับ Resurrection มันคนละแบบกันนะ ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจอีกอันนึง ต่อไปจะเป็นตัวละครสายหงส์อันนี้ก็จะเป็น Stark นะ เป็นตัวละครอีกตัวนึงที่ผมชอบเหมือนกัน ถึงหลังจากปลดดาบแล้วมันปลดปล่อยแล้วมันจะไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ว่าชอบบุคลิกมันนะเท่ดี รวมถึงหมาป่าน้อยๆของมันนะ skill เอ่อ อันนี้ของยานมันก็คือ สอง รอบแรก damage ที่ได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill ทั่วไปและ skill ชำนาญฟื้นฟู fury เพิ่มเติม หกสิบห้า แต้ม skill ชำนาญก็ได้เป็น skill ย่อยนะ อันเดียวกัน ตีปกติกับ skill ย่อยฟื้นฟู fury ขึ้นอีก หกสิบห้า ปกติสายหงมันจะตีปกติแล้วก็เพิ่ม fury ขึ้นอีก ยิ่งถ้าเรามียานอันนี้มันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นอีกทำให้ ulti มันได้เร็วขึ้นนะ ต่อไปจะเป็นยานเสือไอ้มียานเสือยานเต่า อันนี้จะเป็นบาบารากันนะ เนี่ยบารากัน Resurrection สองรอบแรก damage ที่ได้รับลดลง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไอ้อันเนี้ยอันบนไอ้อันล่างเนี่ยมันจะเขียนต่างกันนะ อันนี้ยี่สิบเจ็ด อันนี้สามสิบ อันนี้สามสิบ อันนี้สามสิบเอ็ดนะ อืม ต่างกันนิดหน่อย อันนี้ก็คือ สอง รอบแรก damage ที่ได้รับลดลง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้านคีบวก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็บล็อกอีก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์เป็นตัวละครที่แบบสำหรับสายบล็อกโดยเฉพาะเลยไอโซเต่าเนี่ยเออ ยิ่งถ้าแบบหลังๆอ่ะที่เขาบอกว่าเป็น meta tank เนาะเนี่ยแหละโคตรสุดนะ เอาอุนคิโอร่ายืนคู่กับบารากันนะ ผมว่าน่าจะสุดมาก เพราะผมเคยเห็นในเซิร์ฟนอกที่เขาเล่นเขาก็เอายืนคู่กันนะสองตัวเนี้ย เพราะบารากันมันก็เก่งเก่งเอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ล่างก่อน ลืมอ่านเอฟเฟกต์ล่างให้ดูนะ อันนี้ damage skill ย่อยบวก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เอ่อ เมื่อ unit ตาย damage ของตัวเองอันนี้น่าจะเคยอ่านแล้วนะ หลังจากปล่อย Fury Attack แล้วฟื้นฟู Fury นี่ร้อยแต้มหลังปล่อย Fury Attack อันนี้ดีดีดี อันนี้หลังถูกโจมตีฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ที่สูญเสียไป นี่เลยยิ่งโดนยิ่งโดนตีนะ ก็ฮิวยิ่งเลือดเหลือน้อยยิ่งฮิวแรงขึ้นไปอีก ได้ถือว่านี้ดีนะ ผมก็เพิ่งมารู้เพิ่งมาอ่านเหมือนกัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวเรามีอะไรอีกนะวันนี้ วันนี้เราไม่น่าจะมีอะไรนะ ตอนนี้เราจะทำการทำเป็นโปรเจกต์ปั้นโยริจินะ เราจะเอาอัตราเขาเรียกอะไรอัตราบล็อกให้มันสูงสูงนะ สักสามสิบห้าหรือสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าทำได้ แล้วก็ความแกร่งบล็อก ความแกร่งบล็อกนี้สงสัยต้องไปรีจากไอเนี้ยเอาเนี่ย อันเนี้ย มันจะมีอันนี้อัตราต้านคีคงไม่จำเป็นเราจะเอาอัตราบล็อก อันนี้อัตราลด damage เนี่ยโฮเยคุ ผมน่าจะต้องรีอันนี้ของสายทักษะ ความแกร่งคีคีแรงขึ้น หรือเราค่อยมาอัพอันนี้กันอีกทีหนึ่ง เราต้องการความแกร่งบล็อกนะ ยิ่งความแกร่งบล็อกเยอะ ตอนนี้เราต้องการให้โยริจิมาก เพราะว่าหลังจากที่ในกลุ่มเขาบอกกันแล้วเรามาเล่นด่านเนี่ยเขาบอกว่าให้ลงห้าตัวพอนี่ห้าตัวประมาณนี้ ตัว damage เราจะเอาอะไรก็ได้สองตัว เอาไมดะมายืนไว้ passive สี่ดาวของมันก็คือเพิ่มอัตราบล็อกให้กับแถวหน้า เราจะใช้โยริจิเป็นตัวแท้ง ยิ่งอัตราบล็อกความแกร่งบล็อกยิ่ง เอช พี เยอะยิ่งดีนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยเพิ่งจะมาเริ่มปั้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยอาจจะแบบ ใช้เวลาอีกหลายวันนะ ก็เราจะผ่าน สี่ร้อยสามสิบ นะ บางคนเขาพลังน้อยกว่าผมนะ เขาก็ผ่านแล้ว แต่เราเพิ่งมารู้ทีหลังเป็น trick เล็กๆน้อยๆ ก็มาแชร์เป็นประสบการณ์กันแล้วกันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามันต้อง อย่างอันเนี้ยผมใส่ใช่ไหม มันจะมี อ่า อัตราบล็อกอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จุด ยี่สิบแปดจุดห้าสาม นะตีเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราใส่เป็นอันนี้เข้าไปอีก ก็คือเปิดมาปุ๊บเราจะได้ความแกร่ง เราจะได้อัตราบล็อกเพิ่มอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะเป็นสัก สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่สูงมาก เราต้องอัพไปสองนี้ เพราะเรายังไม่มี ไม่มี อันนี้ยังเป็นแค่หนึ่งดาว ไม่หนึ่งดาวด้วยซ้ำไม่มีดาวเลย เออ แล้วต้องมาอัพเลือด อัพอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะให้มันถึกๆนะ เป็น ถือว่าเป็น trick ในการเล่นผ่าน สี่ร้อยสามสิบ นะ เท่าที่ผม เท่าที่เขาบอกมา เออ เขาบอกมา เดี๋ยวเราต้องมาลอง test เอา แล้วเขาก็ผ่านไปแล้วด้วย เรายังไม่ผ่านเลย ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะ คลิปไม่สั้นไม่ยาวเกินไปนะ พอดีพอดีกลางๆ สักสิบกว่านาที ก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูเป็นคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม